สถานีจะนะผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีจะนะ โดยสารที่มี ตั๋วโดยสารขบวนรถเที่ยวนี้แล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับขบวนรถที่จอดในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เดินทางรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ จากสถานีจะนะไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเทพา สถานีปัตตานีสถานีนาประดูเป็นสถานีถัดไปตามลำดับครับ ผู้โดยสารโปรดอย่าขึ้นหรือลงหรือใช้บริเวณบันไดหรือข้อต่อตู้โดยสารเป็นที่โดยสารในขณะขบวนรถเคลื่อนที่ อาจพังขนาดได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับครับ